สวัสดีครับ นี้เป็นทีมงานที่สองนะครับ ช่างกำลังพ่นสีนะครับ ตัวนี้แปดใบนะครับ เราจะทำงานกันสองทีมงานนะครับ ทีมงานที่สองของเราอยู่ทางนี้นะครับ อันนี้ ตัดไม้ประกอบ ทุกอย่างนะครับ ตัดไม้ประกอบเชื่อมขอบเหล็กทุกอย่างนะครับ ทีมงานที่สองนะครับ อันนี้ก็พ่นสีรอส่งจังหวัดพัทลุงนะครับ นะ ส่วนอีกทีมงานหนึ่ง อยู่ทางด้านโน้นนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ ทางนี้เราทำสีแล้วนะครับ ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าใบนะครับ พี อี เค ดับเบิลยู แปดสิบ นะ ทางนี้ ฝั่งตะวันตกครับจะมีช่างอยู่สองคนนะครับ แบ่งเป็นสองทีมนะครับผม ส่วนอีกทีมทีมหนึ่งอยู่ อยู่ในอยู่ในบ้านนะครับ ฝั่งตะวันออกนะครับ ลูกค้าที่เคยมาก็จะเห็นครับ ทางนี้จะ ประกอบตู้ด้วยแล้วก็พ่นสีด้วยนะครับ ฝนก็ตกนะครับตกทุกวันนะครับผม งานสีก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ทำหลังคานะครับ ปีหน้าคาดว่าจะได้ทำหลังคานะครับงานจะได้ออกเร็วกว่านี้นะครับ ให้ทันต่อลูกค้านะครับ ทางนี้ก็อีกหนึ่งทีมงานนะครับ ทีมงานที่หนึ่งอยู่ทางนี้นะครับ ก็กำลังประกอบเหมือนกัน ใส่ขอบเหล็กนะครับทางนี้ อันนี้ใส่ขอบเหล็กอยู่นะครับ นี่ ใส่ขอบเหล็กอยู่นะครับนี่ อ่าครับ ทีมงานทีมงานหนึ่งนะครับทางนี้ เอาไม้มาลงเพิ่มนะครับเพื่อจะใส่ เพื่อจะประกอบขึ้นอีกนะครับ อ่ะแล้วก็ ใส่ขอบเหล็กครับทางนี้ทีมงานที่หนึ่ง เป็นเสียงกลางนะครับ สิบสองนิ้ว นะ อ่ะ ยังไงครับ ผลตอบรับดีมากนะครับ ไม่ได้ทำตัวอื่นครับ ดับเบิลยู แปดสิบ อย่างเดียวนะครับ นะ อันนี้ก็จะมีภาคใต้อยู่เบตงนะครับสี่ใบ